ฉะนั้นวันนี้เอาราคาเล้าๆไปเลยกับเจ้าคันนี้
ราคาเท่าไหร่ดีครับพี่
389,000 บาท
สาม
สวัสดีครับมาแล้วครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike ครับ
ครับผมนนท์ยิ้มหวานครับ
รถเข้าใหม่ 2 คันนะคันนี้เขาเรียกว่าสายสปอร์ต full fairing นี่ไม่ควรพลาดนะ
ใช่ครับพี่
รถค่าย Honda อยู่กับ CBR 1000RR ตัวนี้ปี 2010 ปี
ใช่ครับ 7 2017
17 นะ รถคันนี้เจ้าของมือเดียวครับนะตัวรถเป็นสีแดงดำอุปกรณ์ตกแต่งก็คืออย่างนี้ รถเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสปอร์ต full fairing อยู่แล้ว
ครับผม
นะแล้วทรงเนี่ยรูปทรงเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะก็เลยไม่ต้องแต่งอะไรมากนะได้ท่อ slip-on ปลายเบสบอลใบหนึ่งใบจากใหม่ซาฟารียิงทรายด้วย ยางหน้าหลังเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ให้เลย วันนี้ก็เป็น Rosso 2นะของ Pirelli เรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัวอุดกระจก
ได้
Lightech เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ
ชิวด้วยพี่ชิวด้วยชิว
โอ้ชิวแต่งด้วย
แต่ง
มีชิวแต่งด้วยโช้คหน้าก็เป็น upside down สีทอง ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะ ตัวนี้จอสี Full LED มาอยู่ที่
ว้าว
1,900 กิโลนะฮะ
1,900 กิโลไม่เยอะครับไม่น้อยมาก
ลูกเล่น Accessory ที่ให้มานี่ ถือว่าครบจบพร้อมใช้งาน โหมดนี้มีให้ท่านเลือก แล้วก็ปรับแต่งได้มากมายนะ ดูดันเร้าใจ ดูดันเร้าใจวันนี้เรา
เสียง โอ้โห โหดมาก
เบิ้ลเยอะไม่ได้เพราะว่า
วันนี้มีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตร้านก็เปิดด้วยเดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวหาว่ากวนตีนเขาอีกนะแต่เราก็ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่อยากไปกวนตีนเขา
ใช่
นะฉะนั้นวันนี้เอาราคาเล้าๆไปเลยกับเจ้าคันนี้
ราคาเท่าไหร่ดีครับพี่
389,000 บาท
389,000 บาท
ถูกไหม
ถูกมากครับ
ถูกมากไหม
ถูกมาก
นะ
ตลาดต้องมี 400,000 ขึ้น
โอ้โหรถสภาพแบบนี้ด้วยนะอ่ะต่อมานะครับอยู่กับคาวาซากิ
อุ้ยคันนี้แต่งเต็มเลย
นะ แต่งเต็ม ZX6 ปี
แต่งเต็มเลย
2000
19
ปี 19 ตัวนี้ทำเป็น ZX6 RR
ใช่ครับ
ลายตัว Winter นะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ทำลายตัววินเทอร์เทส
ลาย Winter นะทำเป็นลายตัวพิเศษเรียบร้อยแล้วนะยางหน้าหลังใหม่ๆนะตัวนี้ก็ได้ slip-on ไป SC Project
ครับ
นะครอบถังคาร์บอนแบบเต็มลำเลยครอบถังครอบถัง
ครอบถัง
ทรงสูงไม่ใช่ครอบถัง
ครอบถัง
ดีนี่ครอบถังดีไม่ครอบหำ
ครอบถังทรงสนามทรงโหนก
ทรงโหนกนะ
อุ้ยล้อสีน้ำเงินเฟลๆเลย
เฮ้ยโอ้โห มันเตะตาเตะใจเหลือเกิน
ล้อมันเตะตาเตะใจมาก
<coughs> ไมล์ก็ 18,000 โล นะปั๊มบนกับแบมโบ้
คาร์บอนรอบคันเลยพี่คันนี้
ว่า
โอ้คาร์บอนก็
quickshifter โรงงานก็มีให้แล้วด้วย นะ
เสียงดีด้วยล่ะ
ดุดันเร้าใจดุดันเร้าใจนะ สำหรับคันนี้เราเปิดราคาให้เท่าไหร่
259,000 บาทครับ
259,000 บาทถือว่าเล้าๆไปเลยทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ตุ๊ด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 
062-835-2742 มึงเป็นไรกูไม่สนใจแล้วว่าจะตูดจะเติร์ด
ใช่ อ้าวพี่ไม่สนใจแล้วเหรอ
ไม่สนใจ นะเรามันของจริงอยู่แล้ว
งั้นอีกรอบหนึ่งติดต่อที่เบอร์ 062-835-2742 ครับ
จริงๆอะคันนี้เนี่ยอยากเก็บไว้ใช้เองนะดูแล้วมันแบบเฮ้ยมันเข้าตามันหล่อ
หล่อนะ หล่อมาก
ดูเฟรมดูโครงสร้างมันใหญ่มันบึกบึนนะ เป็นรถสเปคสนามที่เขาเรียกว่า lightweight นะ
ครับ
lightweight นะ
นี่ยางใหม่ไม่ใหม่ดูนี่ดูนี่
ค่อนข้างเบาค่อนข้างเบา
สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนี่
เอาละไปละสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ทำให้กูถ่ายรูป